สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะทุกท่านค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันแต่ว่าเลขเด่นประจำวันก็สามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคนถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า วันที่ ยี่สิบเก้า เข้าหรือหลุดเนาะพี่น้องวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะใจให้เด่น ห้า และ แปด บนมา หก สี่ หก ล่าง สาม หก ค่ะพี่น้องคะ เด่นแยก ห้า กับ แปด ใจหลุดนะคะทุกท่าน มาเข้า เด่นประจำวัน หก บน หก ล่างนะคะทุกคนประจำวันศุกร์เนาะพี่น้อง อ่ะ ไปลุ้นต่อนะคะทุกคนลุ้นต่อวันที่ สามสิบ นะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะทุกคนค่ะที่หลุด นะคะ แอดมินก็อยากให้เข้าทุกวันเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะคะใจก็คำนวณตามสูตรมาให้ทุกท่านดูนะคะ มาดูนะคะเด่นค่ะทุกท่านค่ะ เหมือนว่าจะสลับเข้าเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเข้าสามวันติดแล้วนะคะทุกคนคู่เมื่อวานนี้ก็เลยหลุดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้สามสิบใจก็ไม่รู้จะเข้าจะหลุดพี่น้อง อาจจะหลุดต่อกันก็ได้นะคะทุกคน เราก็ไม่สามารถทราบได้เนาะพี่น้องเนาะเด่นวันที่สามสิบนะคะทุกคนอยู่ที่เจ็ดและ สี่นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะเจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสองวันนี้ได้ทั้งหมด แปดคู่นะคะทุกคนจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะทุกคนจับ คู่ยากมากนะคะทุกคนสำหรับหวยลาวใจต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะใครชอบคู่ไหนก็เลือกได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้คู่ตัวเด่นและคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไปพิจารณานะคะสี่ค่ะ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่สามนะคะทุกคน นี่คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะทุกท่าน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขเจ็ดและเลขสองนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบนะคะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้อง ทีนี้มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเด่นแยกอยู่ที่เจ็ดและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองนะคะ ทุกคนติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันนะคะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเนาะพี่น้องสี่นะคะสี่เจ็ดสี่สองติดคู่ตัวเด่นสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ทุกท่านค่ะมักบ่เนาะพี่น้องค่ะ มักก็ตามได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะคะ ทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่จับใหม่ได้เลยนะคะ พี่น้องแล้วตามมักค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะทุกคน ค่ะ เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆหมานๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ